ถ้ามันยุบอะไรเนาะดินมันยุบอะไร
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
ดินมันยุบขึ้นมาแล้วรถอาจจะต้องเอียงอีก ยกอีก
ตอนนี้
มันจะเสียศูนย์อีก
ช่างก็
เสียศูนย์นี่ทำยากเลยเนาะ
ได้สถานที่ที่จะถอดเอวเลยครับอยู่ตรงนี้เลย
ตัวมันตกลงมา
อ๋อ
เรียกตรงร่มๆนี่แหละ
เสียศูนย์มันก็พอทำได้อยู่
<coughs> คิดว่า
หมดเองเหรอ
ที่จะถอดเอวต้อง
ไปธุระที่สุรินทร์
ที่ต้องแข็งพื้นล่างต้องแน่นครับ
ช่วงอาทิตย์ เลยแวะมาเล่น
นี่
ปะไกครับ
ขอบคุณไปยัง พี่เต้ยอะไรนะ
เต้ยคนส่งดำ
เต้ยคนส่องดำ
คนส่องน้ำครับ
ครับ
เพิ่งทำช่องครับ
อ๋อเต้ยคนส่องดำครับ
เพิ่งทำช่องมีช่องด้วย
ซื้อน้ำ
เข้าไปดูก็เห็นหมาอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อที่เป็นรูปโปรไฟล์ใช่ไหม
ซื้อนมเย็นมาฝากครับนี่ครับมาถึงที่เลย
รูปหน้าช่องนะครับ
นี่ เออทำไมต้องใส่ว่าส่องดำ
ก็ส่องยังไม่มีก็ส่องของ
อ๋
อ๋อ
ไง
อส่องดูก่อนใช่ไหม
ส่องดูก่อน
ดู
ว่ามันของดีของแท้เหมือนพระไหม
แต่ว่า เด็กๆเราก็คลุกคลีอยู่แล้วตั้งแต่ยุคแบบโอ้สมัย
ชอบเป็นความชอบส่วน
อ๋อ
ใช่แต่พี่ชายเขาอยู่กับศรีโคนชัย
เดี๋ยวไปดูกันว่า
มันก็มีโอกาสได้
ช่างเขาทำอะไรแบบไหนบ้าง
ขับพวกไอ้แคท
ในการขั้นตอนการเป็นเอว
นี่ครับคือ
นี่ถอดน็อต
คนส่องดำนะครับ คือต้องหาความรู้หาประสบการณ์ก่อนเนาะ
โอ้น็อตถอดเกือบหมดเลยเด้
จะซื้อรถ
รอบหมดแล้วเนี่ย
ความรู้ว่า
แล้วก็มีอยู่ข้างบนอีกคนนึงครับ
กระบะมือสองเล่นรถยนต์มือสองพวกรถกระบะมือสองก็จะรู้แค่นั้น
เดี๋ยวพาไปดูข้างบน อึ๊บ นี่
แมคโคร
ข้างบน
ล้อ10 ล้อเราไม่รู้หรอกว่า
อันนี้ทำอะไรครับ
แบบไหนยังไงไม่มี
ถอดหัวใจ ถอดหัวใจ
ถอดหัวใจ
แต่ทุกวันนี้เราโซเชียลแบบนี้เราก็ข้อมูล
ตายแล้ว รถผมจะไม่พิการดิ
ดูดูว่า
หยุดหายใจก่อนเด้อเจ้ามาคไฟ
สวัสดีอาฮิงครับผม
อันนี้ต้องยกขึ้นมาเลยใช่ไหม
ครับ
ฮิงกี้ลินซิ่ง
อ๋อ มันง่ายกว่า120เนาะใช่ไหม
กว้าง
เออมันกว้างทำอะไรก็ง่ายหมดเลย ทำอะไรก็ง่ายครับ
เตย
ตัวนี้บล็อกเรียบร้อยแล้วบล็อกน้ำมันไฮดรอลิกเรียบร้อยเลยครับเอาถุงยาง
ซื้อน้ำมา
อุดไว้กับกรองครับ
วันที่ 26 ก็ ฝาก FC ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่
ช่างบอกว่าวันนี้ถ้าฝนตก
สาย 48
ยังไงก็ต้องลุยให้เสร็จใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เอาให้เสร็จ
ต้องเอาให้เสร็จครับ เพราะถ้ายกแล้วอันตรายเนาะ
ไก่ดัมซิ่งนะครับ
ครับ
ถ้าค้างไม่ได้ถ้ามันดินมันยุบมามันล้มบ่
กินข้าวเที่ยงกันยังพี่มิ่มตอนนี้หมอตากำลังไปซื้อข้าวให้ช่างอยู่นะครับ
ครับลม
ขั้นตอนนี้ถอด ซีลหัวใจเสร็จยกขึ้นมาแล้วยังไงต่อครับ
ก็ คันนั้นเสร็จก็ดีดรถกันเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่
อ๋อขันน็อตเสร็จดีดรถ
เพราะมันเป็นเดียอยู่ลงไปถึง
สตาร์ทติดก็จบแล้วครับ
ถือว่าโอเคป่ะ
เฟรมล่างเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อ เป็นเดือย
ใช้เวลานานเปลี่ยนนานไหมครับเอวช่างบอกว่าน่าจะประมาณ
เราต้องยกตัวนี้ขึ้นมาด้วยไหม
ดึงตัวนี้ขึ้นปึ๊ดขึ้นมา
อ๋อ ต้องดึงตัวนี้ขึ้นมา
อันใหญ่นี่จะโล่งจะถอด
สายข้างล่างถอดเสร็จแล้วบ่
ยังครับต้องของบนก่อนให้มันเปียกผมครับ
ต้องเละ ครับแรงใหญ่
อ๋อต้องถอดข้างบนก่อน มันจะมีถอด
หัวใจออกก่อนครับ
3ทางอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูครับ
ใจถอดหัวใจออก
ตอนนี้ว่าผมนี่ ต่อไปอนาคตผมก็จะต้องเปลี่ยนเอวเองเลยครับ
อ้าว ช่างก็ตกงานสิครับ
โอ้จะทำเองได้ว่าสุดยอดแล้ว
งานนี้เคนไฟฟ้าแน่นอน
งานหนัก นี่ครับต้องมาถอดตรงนี้
มีเคนไฟฟ้าแน่นอน
โอ้เริ่มหยดแล้วครับ
แป๊บ
เริ่มมีอาการแล้วครับ
ถอดแป๊บตัวนี้ครับ
เริ่มแล้ว
ตอนนี้ ไปตามลม
ครับครับครับ
เดี๋ยว
ได้เวลายก
แท่น
ไปไว้บนดิน
ร้อย
เดี๋ยวผมจะบอกเทวดาว่าเดี๋ยวโทรไปบอกเทวดาก่อนอย่าเพิ่งตกนะตรงนี้ ให้ไปตกที่อื่นก่อน
หัวหมูหัวหมู
นี่เริ่มแล้วครับเอาอุปกรณ์มาแล้วนี่เขาเรียกว่าเท้าช้าง
เอาช้างเอาช้าง
ตัวนี้สำหรับถอด200
ครับผม
120ต่างหาก
ต่างหากครับ
อ๋อ
มันก็จะ
ตัวเล็กลง
ขนาดเล็กลงไปครับ
เลอ
ขึ้นไปดูก่อน
ตัวนี้ถอด120ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะสูงเกินกว่า
อ๋อมันจะสูงกว่า
ครับผม
ติดสถานการณ์กันใกล้ๆเลยครับใน
อ๋อ
FC ได้ดูกันว่า
แต่ละรุ่นมันต่างกันครับแต่จะ
ครับ
ทำอะไรบ้าง
ทำเป็น
แต่ตัวนี้ถอด200ได้ทุกรุ่นเลย ใช่ไหม
ครับถอด200ได้
อ๋อโคมาสุแคทได้หมด
ได้หมดครับ
อ๋อ นี่เขาต้องเลือกพื้นที่แข็ง ตรงนี้แข็งอยู่แล้วครับลูกรังล้วนๆแหละผมอัด อย่างดีแน่นเปี้ย
รถอัดวิ่งประมาณทีเรถยก
แน่นแน่นอนตรงนี้ไม่มียุบครับ
รถดำวิ่ง บนดินนะครับไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวตรงนี้ เดี๋ยว
โอ้
ไปข้างบนครับ
กินให้ลิกอะไรหอมทำไมเหมือนส้มตำแท้
โอบอ่ะ
ฝนน้ำท่าจะมาแล้วมาจริงนะนี่
ติดสถานการณ์ครับ นี่ครับ เอาแบบนี้เลยครับ
ช่างแสงครับมาดู
จะถอดหัวใจเสร็จก็
นี่จะหมุน <coughs> อ๋อหมุนไปชนฐานมันข้างบนนี้
มาน้ำออก ให้ไฟมา
หาดูได้ยากเด้อส่วนมากเขาไม่ให้ ไม่ค่อยได้ดูกันเด้อแบบนี้เนาะ ใช่ไหมช่าง
ครับ
ส่วนมากไม่ค่อยได้เห็นเด้อแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ
ได้ไหมยังไงไหนด้วยนะ เปิด
มีอู่เดียวนี่แหละครับที่ทำมากว่า20 ปีแล้วครับ
นี่นะ
ครับผม
รับประกันเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อครับ
รับประกัน1 ปีนู่นนะ
ครับ
นี่คือทายาทใช่ไหมครับนี่
ครับผม
รุ่นต่อรุ่น
พี่มิม
ครับ
เอวรับประกัน1 ปี
เดี๋ยวโอ้
แต่ถ้าของใหม่7 วัน
ป่
<laughs>
ขยับ
โอ้
สุดยอดเลยเอวรับประกัน1 ปี
เราจะซื้อของใหม่ทำไม ขยับเข้าไป
ซื้อ
ของอู่ดีกว่า
ไม่ของอู่เขาเลือกเอาแต่เอวติดรถมาดิ
อ๋อ
เขาก็เลยกล้ารับประกันไง
เหล็กมันต่างกันเนาะ
ครับ
เหล็กญี่ปุ่นกับเหล็กเกาหลีนี่ต่างกัน
อืม
เหล็กไทย
เข้าไปลึกๆหน่อยประมาณนี้
ถ้าเหล็กตุรกีล่ะ
โอ้เหล็กตุรกีนี่สุดยอดเลย
ไปลึกหลายมันก็ยกไม่ได้ว่า
หน้าตาคนยังต่างกันเลย
เดี๋ยว มันก็ต้องนี่เนี่ยนี่ท่าเนี่ย
คือวัตถุดิบเนาะ
แล้วก็
วัตถุดิบการ
กันไหลกันไหล
ผสมนะครับการ
ได้
ผมฟังนิดนึง
หล่อหลอมเหล็กนี่จะต่างกันนะ
นิดนึงอันนี้มัน
ก็เลยจะได้ความแข็งแรง
อ๋อ
ออกนิดนึง
ที่ต่างแตกต่าง
องศาต้องได้ ต้องได้องศา
นี่ต้องขอบคุณ
ต้องเสมอกันหมด
เต้ย
หมุนนิดนึง
คนสองดำนะครับที่แวะมาเยี่ยมนะ
เคาะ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 เบาๆ
นี่เดินทางมาจากสระแก้วเพื่อจะกลับบ้านที่ประโคนชัยนะครับ
พอ พักนิดนึง
ขอบคุณนะครับสำหรับน้ำหวานๆจากร้านน้องฝ้าย
โอ้
ต้องเป๊ะขนาดนี้เลยอ่ะ
ช่างอายุน้อยแท้
อืม
ครับช่างยังเป็นโสดนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมา
ช่างโสดบ่ โสดไหมนี่ มีเมียยังช่าง
โสดอายุ3
มีเมียยัง
ยังไม่มีเลยครับมีกำลัง
นี่นะ
ไม่มีมั่นใจแล้ว
ครับผม
โอ
มั่นใจตอบ
้ ยังไม่มี
ช่างนี่ประสบการณ์เยอะนะครับทำกับคุณพ่อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ
นี่คนนี้โสดครับคนนี้โสดคนนี้โสด ขยับมานิดนึง
สองคนนี้โสด
คนโสดออกสื่อไม่ได้
ครับผม
โอ้
อันตราย
อันตรายวะ
อันตรายถึงแก่ชีวิต
เอาพอ
อายุน้อยแต่ประสบการณ์เยอะนะครับช่าง
นี่ครับ
ใช่ไหมครับ
โอ
เย้เมียน้เลย
ผมก็นึกว่าหมุนตอนนั้นขึ้น ต้องเอาแม่แรงกดอีก
นี่ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเนาะ
มีแรงมีแรงมีถอด
เอ๊ะวันนั้นมาทำกี่คนวะสามคนบ่
ครับวันนั้นมาสองคน
สี่ สี่กับเท่าเก
ครับผม
สวัสดีพี่กฤษดานะครับ
ตอนขับ
วันนี้มีไปเปลี่ยนที่ไหนบ้างไหมนี่
ก็มี นครนายกอะครับก็ไปอีกชุดหนึ่ง
โอ
หนอง้บัวลำพู
มีกี่ชุดนี่
อำเภอนาวังขอบคุณครับผม
ก็มีอยู่สองชุดครับ
สองชุด
แล้วก็
แก้วตัวใหญ่มา
ชุด เทียมควาน
เราลองนะเราลองคุยกัน
อีกต่างหากครับ
เชื่อมควานต่างหากอีก
ที่
ครับผม
อ๋อ
เยอะหน่อยเนาะ
เชื่อมควานก็ทำนอกสถานที่เหมือนกัน
ทำครับเมื่อกี้ก็ทำครับ
โอ้ทำหมดเลย
โอ้ขอบคุณ 900ไลค์ครับขอบคุณครับดันให้ถึงพันหน่อยครับ
อืม
เพื่อเป็นเกียรติประวัติในช่องมิมล้อเหล็กนะครับ
แต่ต่อกระบอกก็ไฮดรอลิกก็ทำ
เราจะแคปหน้าจอไปแปะไว้ฝาบ้าน
ต่อแกนนะ
ครับผม
โอ้
ฮะ
ฮะ
แบตจะหมดแล้ว
เอา
ตาซื้อน้ำมาฝาก
ให้ตาต้ายัง ข้าวผัด
พอดี
เออคบกันเนี่ย เอา
ตุ้ยเหย
สีบายเฮ้ย
ตุ้ยเฮ้ย
โน่
กินข้าวมาเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้กินมาเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี โอ้เป็นครับสวัสดีครับผม
ไอ้น็อต
ช่างหิวข้าวยัง
อ๋อเดี๋ยวก่อนครับพอดีเพิ่งไปกินมา
เออเอาเดี๋ยววางไว้นี่เด้อ
ครับผม
หิวก็จัดการเลยวิม
ครับผม
กินข้าวมา
ครับผมครับ
ซื้อมาให้อยู่นี่
ช่างมาจากโคราชใช่ไหมใช่ครับช่างมาจากโคราช
เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน
ช่างนี่จะทำเกี่ยวกับเอวโดยเฉพาะเลยเนาะ
ดูแป๊บนึงก่อนนะ
รับทั่วราชอาณาจักรของเมืองไทย
เอวขวาน
ฟานด้วย
หมดเลย
บูธพุกี้สลักพุกี้
ใช่ มีชุดขวานต่างหากชุดเปลี่ยนเอวต่างหาก
อ๋อมานอกสถานที่ก็ได้อีก
เครื่องกึ่งสนามมีครับ
โอ้ นี่ครับของน้ำกลืนก็ว่าจะทำอยู่นะ
เออเนี่ย
ครับ
ซ่อม
ปีใหม่
เมื่อกี้ เขาแคกเขาแคกมา
เขาแค่ของเสียหนุ่มก็ว่าจะทำ
เยอะ
ส่วนมากบ้านเราก็จะไปที่ช่างกล้องเนาะ เพราะว่ามันใกล้เรายังไม่รู้ว่ามีช่างที่อื่น
ถือได้ว่าถ้ามาในอำเภอบ้านกวดนี่ น่าจะมาตรงนี้ที่แรกนะนี่เปลี่ยนเอวนี่ใช่ไหมช่าง บ้านกวดเคยมาเปลี่ยนเอวบ้างไหมที่นี่
โอ้หลายครั้งแล้วครับ
นี่
มาเขตนี่มาหลายเลยครับ ไปจนถึงนครพนมเลยครับ
บอสนี่ในเฉพาะละแวกบ้านกวดเนี่ยเคยมาเปลี่ยนของใครบ้าง
มันก็หลายครั้งนะครับ
บอ
ครับ
อ๋อ
อำเภอบ้านกวดนี่เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่เนาะ
ตั้งแต่ประโคนชัยมานี่แหละ
อ่า
ทำ
โอ้
แต่บางทีสลับกันนะครับ มีสองชุด
มีสองชุด
ก็มาผมก็
พี่มิม
ครับ
เสียตรงไหนซ่อมตรงนั้น
ครับ
ยกเว้นเสียในน้ำ
ตอนนี้รถนี้จริง ๆ ถ้าคนที่เขาใช้จริงๆอ่ะ ถ้าเขาไม่ได้คิดถึงแบบเนี้ยเขาก็ใช้ไปอย่างนี้แหละ
ใช่ครับใช่
เพราะมันใช้ได้
มันใช้ได้
เพียงแค่มันรวมแค่นั้นแหละ
ต้องให้มัน
ครับ
มันหลุดกับมือครับคนที่
นั่นแหละต้องให้มันเสียเลยอ่ะ
ใช่
มอเตอร์ไซค์
หมุนไม่ได้
ไม่ได้ว่ายางแบนแหละแต่ขี่จน
ใช่
ขี่จนยางแตกอะ
บางคันใช้จนเฟืองขาดก็มีครับ
ถึงหยุด
อ่า
แบบตกลงไปเลย
แต่ผมคือว่าอาศัยที่ว่าทำไอ้คัน SK 100มาปุ๊บผมขับแล้วมันติดใจเลยไง มันนิ่งดีอ่ะ
ทำรถเก่าให้เหมือนใหม่ก็แค่นั้น
มันกระตุกกระตักกว่า
มันนิ่งดี ก็เลยเอ้ยทำไปเลย จบทีเดียวขับสบาย
เหมือนเราซื้อรถเหมือนผมซื้อรถมือสองเนอะมาถึงเรายกช่วงล่างทั้งทั้งคัน
ครับ
ขออนุญาตลงไปข้างล่าง
นั่นแหละ
ใหม่หมดจบใช้นานๆยาวๆอันนี้ก็เหมือนกัน
ใช้ยาวๆเลย
ครับผม
ซื้อมา
พอกันไหมล่ะ
ไปทำให้ลูกค้า
เดี๋ยวอยู่กับเอฟอยู่กับ
เก่าก็ใช้ได้ถึง5 ปีเลยนะ
หมอตาลก่อนนะครับเพราะว่าผม
ฮะ
เมื่อวานไปถอดเปลี่ยนอยู่
โอ้พูดไม่ถูกเลย
อ่า
เขาใช้งานมานานแล้วครับ
อ่า
นั้นเปลี่ยนไปก็ใช้ได้5 ปีกว่าแล้วนะครับ
ยังใช้ได้เลย
ครับผม
ยังไม่หลวม
หลวมครับหลวมใช้ได้มาถึง5 ปีแล้วก็หลวม
อ๋อ
ก็ไปเคลมไปทำซ่อมให้เขาใหม่ครับ
ครับ แล้วมันควานได้กี่รอบ
ถ้าเป็นเฟืองเดิมนี่จะควานได้ประมาณ2 ถึง 3 รอบ
2 ถึง 3
ครับผม
อ๋อ
เราจะขยายไซส์ลูกปืนขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
จาก 28แล้วก็จะขยายไป 30
เดิมๆมัน standard มันเท่าไหร่
มันก็28ครับ
28
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะขยายไป 30
30
32
32
ครับนี่ประมาณเนี้ย
จบแค่ 32
ครับผมถ้างั้นเนื้อข้างนอกนี่จะบางครับ
อ๋อ
เนื้อเฟืองจะบาง
ครับสำคัญคือต้องอาจจะมีลูกปืนบ่อยๆใช่ไหม
ครับผมถ้าหมุนอัดเรื่อยๆน่าจะดีครับสัก3-4
ครับ
ที
ครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของคนขับด้วยครับ
งาน
คุณเอากุญแจ
ทั้งนี้ทั้งนั้น
เครื่องจักร
ไว้ใต้ท้องกูด้วย กูหาของกู
งานเครื่องจักรต้องอัดจาระบีบ่อยๆ
ขึ้นอยู่ ครับ
ถ้าไม่อัดเลยก็เป็นเล็กสีกันมาก่อน
แงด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 
อ่า นั่นแหละ
ต้องไปดูตามคลิปเนาะเห็นหลายๆคันนะครับแงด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 
ใช่ใช่ นี่ตั้งระบบแล้ว เขาก็จะยกตรงนี้ลอยขึ้นครับ
ก่อนน็อต โอ้น็อตเยอะนี่
ตอนนี้กำลังถอดน็อตยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นช็อตเป็นช็อตไปครับ อ่ะ ขั้นตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยดูขั้นตอนต่อไปแล้วกัน สวัสดีครับ